มัสยิดกัวก็คือเป็น เป็นที่ที่เราเห็นด้านหลังนั่นก็คือสถานที่เรียกว่ามัสยิดกัว ตรงเนี้ยทางประวัติศาสตร์ที่นี่เนี่ยเขาเขาเขียนว่าตรงนี้ก็คือที่ที่ท่านนบี ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยมาหยุดอยู่หลังตอนที่มาตอเอฟคือตอนที่มาเมืองตอเอฟคือมาจากมักกะเนี่ยนบีมาหยุดยืนอยู่ตรงนี้มามามาพักตรงนี้นะครับแล้วก็ตามรายงานบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มานั่งด้วย นะครับซึ่งเขาก็เลยเรียกว่ามัสยิดกัวซึ่งอยู่ใต้ภูเขาเนี่ยตรงเนี้ยเรียกว่าเขาอบีซุบัยดะห์นะครับเป็นภูเขาอบีซุบัยดะห์แล้วก็เลย ใช้ตรงนี้เป็นที่ละหมาดด้วยนะครับนบีเคยละหมาดที่นี่ด้วยแต่ว่าตรงเนี้ย มันเป็นที่ที่ว่านบีเคยมาถึงมาหยุดยืนมานั่งพัก ตอนที่เดินทางมาจากเมืองมักกะมายังตอเอฟ นะครับแต่ถนนเส้นหลังเนี่ยเส้นหลังตรงเนี้ยที่เราเดินผ่านมาเนี่ยเป็นเส้นที่นบีถูกขว้างมาทั้งหมดเลย คือเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่ท่านนบีใช้เดินในการมาเรียกร้องมาเชิญชวนพวกเผ่าบนิสกีฟหมดเลยฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นที่ที่ว่า นบีมาพักตรงนี้นะครับเขาก็เลยเรียกว่ามัสยิดกัวนั่นเอง ตรงนี้ก็ประวัติศาสตร์ก็มีแค่นี้ ครับมีแค่นี้